สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้กลับมาจากการเข้าค่ายแล้วนะครับผม ก็ผมว่าจะทำคลิปเล่าเรื่องตอนผมไปเข้าค่ายอยู่แต่ว่า ผมขอทำคลิปเล่น Cuphead ก่อนพอดีว่าผมเซียนเกมมากๆ มีเรื่องเล่าเยอะเลยตอนที่ไปเข้าค่าย แล้วก็ทุกๆคนครับ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas นะครับผม คราวที่แล้วเราติดอะไรไว้นะ เราสู้กับไอโอเมก้าฟาวี่แล้วเรายังไม่ผ่าน งั้นเราก็ไปต่อเลยดีกว่า
A brawl is surely brewing. You're up.
สวัสดีเจ้าเพื่อนเก่า ได้เวลาล้างแค้น โอ้ย ไอหัวฟักทองอีกแล้ว ก็ เพื่อ เปิดมาก็ตายตัวแรกเลย ไม่เป็นไรมันคือการวอร์มนะครับท่านผู้ชม
This match will get red hot. It's on.
ยืด ผมว่า phase ที่หลบยากที่สุดผมว่าน่าจะเป็น phase ที่ ไอ้ร่างร่างที่มันจะแปลงร่างเป็น เอ่อ มันเรียกว่าอะไรโอเมก้าฟาวี่แล้วกันไอ้ที่มันจะแปลงร่างเป็นเหมือนโอเมก้าฟาวี่ ยิง ulti อันอุ้ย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  ระเบิด ulti โอ้โห โดนมาอีกหนึ่งดอกหมายถึงเราเนี่ยโดน โอ้ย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 เอ้า เออ ไม่โดนเลย โอ้โห อะไรเนี่ย เราใช้อะไรของเรา เริ่มหัวร้อนแล้ว เริ่มหัวร้อนยา เมกาฟาวี่ เมกาฟาวี่ จริงจังเกมมิ่งจริงจังเกมมิ่ง จริงจัง จัง สวย เรียบร้อย โอเมก้าฟาวี่ตายฮ่าฮ่า easy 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 สะใจดิ ใช้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาทีสิบแปดวิ เลือดเหลือหนึ่ง carry ไปศูนย์ super metal สอง skill level สองได้ระดับสี่ เย้เย้เย้ปักธง ได้บันไดมาเพิ่มทางต่อแล้ว นี่คือทางไปที่ไหน Die House เฮ้ย นี่มัน ไอหัวลูกเต๋า
I'm Mister King Dice.
แหม ดูสิ
I'm the gamest in the land.
มีเจ้าแมวเข้ามาเหรอ แปลไม่ค่อยออกเหมือนกัน ถ้าว่าแปลผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษนะครับ
Right-hand man. I can't let you pass, 'cause you ain't done everything.
แกคิดว่าแกจะสามารถ เอ่อ เอาก้าม
Bring me those contracts, come on, bring 'em to the king.
ก้าวขาเข้าไป ใน พื้นที่ ใหม่ได้อย่างนั้นเหรอ
If you haven't finished your task, haven't worked assiduously,
แหม นั่นมันเป็นการกระทำที่มันไม่ค่อยน่า
no, I cannot let you pass.
ฉลาดสักเท่าไหร่
Don't you mess with me.
ไอหัวถ้วย
Don't mess with King Dice.
Ain't going nowhere still
Don't mess with me.
อ๋อ ประมาณว่า แกจะไปแกต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นจนกว่าแก
Don't mess with King Dice.
จะ
Don't mess with me.
เสร็จอะไรทุกอย่าง โอเค เออ ช่างมันบลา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 อ่านไม่ถูก
I'm Mister King.
หล่น แปลไม่ถูก ก็คนมันเก่งเกินอ่ะเนาะ สวัสดี เรามาเล่นด่านนี้กันเลยดีกว่า Run and gun
It's on.
and run โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย แพรรี่ไม่ถูก นี่ไง โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคน ขอใช้สมาธิแป๊บนึง นั่นมันตัวอะไรอะ เอ๊ะขาก ขาก ขากอะไรนะ มันขาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขากลูกบอลออกมาเป็นหนาม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห น่ารำคาญมาก โอเค มา น่าจะชิล น่าจะชิลแหละ ชิลแหละมั้ง เฮ้ย โอเค ยังได้อยู่ เดี๋ยว มันโดนอะไร ไอ้พวกนี้ถ้าเราเหยียบเราเหยียบนานๆไม่ได้ เหยียบ เหยียบนานๆแล้วเรามีสิทธิ์ตายแง่แก่ เออ โอเค โอเค ไหว ไหวชิว ไหวชิว ไหวแหละ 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 โอ้ย โอ้โห เอ้า กดกระโดดไม่ติด โอ้โห
You're up.
แล้วมันจะชนะเราไหนดี มันทำไมมันกดไม่ติดมันทำไมมันกดไม่ติดมันทำไมมันกดไม่ติด เออ เออ ขอขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ